มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อันยายอุ๋มมาบ้าน มาแล้วก็ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยฝนตกคัก ฝนตกมันบ่แม่นตกบึ้มๆเด้พี่น้อง มันตกแบบซิมแซะนะไปไสบ่ได้นะ ข้อยว่าสิออกไปนาก็บ่ได้ออกไปอยู่นี่หนาวก็หนาว ไปไสบ่ได้ค่ะ มากินลาบนำกัน มาบ้านเฮาก็มีแต่ลาบแต่ก้อยนั่นล่ะพี่น้อง ของบ้านเฮาของอือผู้ใดก็กินเนาะ แต่ข้อยก็กินอยู่ดอกว่า แต่ข้อยบ่ค่อยมักปานใด โดนโดนกินได้อยู่
มาครับแซ่บๆนำกันครับ อาหารเช้า
เช้าสิเป็นเที่ยงแล้วล่ะ ฝนก็ตกตก
<laughs>
อันอยู่อั่นกรุงเทพมันมันตกมันหั้นมีหม้องไปเนาะบ้านเฮาตกแล้วแฉะ ไปไสก็บ่ได้ วิวเรือนข้อยงามงามเดะพี่น้องข้อยว่าสิให้พวกเจ้าเห็นทิวทัศน์อยู่ แต่ว่า เอ่อ ฝนมันตกแล้วก็ย้านบ่สบายเนาะ
ผักติ้วกับลาบเข้ากันครับ
อันนี้นี่เลามักก้อยมักลาบ
แซ่บ อืม โดนได้กินครับ
ข้อยก็บ่ค่อยมักปานใดดอกโดนโดนกินได้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยสเปกปานใด รึแม่นเรา
โดนๆสิกินเทื่อหนึ่งมันก็เลยแซ่บ
รึเราอายุหลายแล้ว
บ่ได้กินประจำ
ของจั่งซี้บ่ค่อยมักดอกค่ะ เป็นปูเป็นปลามักอยู่ เป็นปลากินง่าย บ้านข้อยทิวทัศน์ดีดีแต่ว่าข้อยหั้น พาพวกเจ้าไปบ่ได้ เพราะว่าฝนตกข้อยหนาวบัดนี้
มาบ้านก็เจอฝนเลย
<laughs> มาบ้านว่าสิบรรยากาศดีว่าสิแดด เป็นตามีมื้อบ่มีแดดเลยค่ะบ่เห็นแสงอาทิตย์เลยมื้อนี้
ไปไสก็บ่ได้มื้อนี้ก็สิได้เล่นคลิปอยู่ในบ้านนี่ล่ะ
สิให้พวกเจ้าเบิ่งส่ำนี้แหล้ว
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็สิอยู่ในเรือนในซานนี่ล่ะมื้อนี้
บ่ได้ไปไสดอกค่ะ เพราะว่าบรรยากาศบ้านข้อยดีอยู่แต่ว่าฝนตกแล้วมันจื้น ไปไสก็บ่ได้ ก็ต้องได้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เอาเฒ่ากินข้าวแหน่อย่าเว้าหลาย
โอ๊ยก็กินไปนำเว้าไปนำเจ้าก็กินโลดเปหยัง
ย้านเจ้าเมีย <laughs> ก็มีแต่เว้าแหม
<laughs> บ่เมื่อยดอก มื้อนี้ข้อยลองแต่เช้าแล้วข้อยไปในบ้านแต่เช้าแล้ว บ้านแม่ข้อยกับบ้านข้อยก็ห่างกันประมาณสองโล
เจ้าไปแต่บ้านแม่ติบ้านย่าเจ้าไปไป ฮะ
เอ้า บ้านย่าก็พู้นล่ะ อีกหลายมื้ออยู่
เจ้าเจ้าบ่มีบ้านย่า
มี
มีบ่
บ่ถิ้มดอก
ติ
อือ ผู้ใดไปถิ้มปู่ถิ้มย่า บ่เคยคิดว่าสิไปถิ้มเพิ่นเดะ มีแต่สาธุ นบเพิ่นไว้เหนือหัวพู้น ปู่ย่าบ่มี คันบ่มีเพิ่นก็บ่มีซุมื้อนี้เดะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายคิดพ้อเบิดล่ะ เราบ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่นดอกพี่น้อง แต่ก็ลางเที่ยก็ ก็จะฟ้าวหลายแหมเนาะ อยากไปอิหยังกะด้อกะแด้สิไล่ไปอยู่นำแม่เดะ
อาหาร ปลาทูนัว สุกก็มีลาบสุก
เอ อ
มามาครับมา
เที่ยวเราแต่ไปหาแต่แม่
ผู้ใดสิบ่ทันกินข้าว